ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ผมก็ จะพามาดู สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ชาวบ้าน คือจริงๆแล้วผมทำคลิปไปแล้วตั้งแต่คราวที่แล้วทั้งบางขุนพรหมทั้งวัดระฆัง แต่ทีนี้ไปใส่เอฟเฟกต์ผิด ก็เลยต้องลบออกไปก่อน คราวนี้ก็จะมาทำให้ดูทีละคลิปและทีละองค์เลย ต้องบอกไว้ก่อนว่าพิมพ์ชาวบ้านเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ตามการศึกษาที่ผมไปดูจากอาจารย์ต่างๆเอาไปประกวด รับฟังเรื่องราว คือสมัยนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นสมัยที่ เทคโนโลยีมันทันแล้ว มันมี Google มันมีอะไรเยอะแยะ มันไม่ต้องฟังตามคำบอกเล่าของคนอื่น นะ อย่างที่สมัยก่อนเขาเป็นมา เพราะฉะนั้นพิมพ์แรก คือพิมพ์ชาวบ้าน ที่สมเด็จพระอาจารย์โตท่านได้สร้างไว้อะก็คือชาวบ้านแกะบล็อกถวายก่อนที่จะเป็นช่างหลวง ท่านทำไปแจกไปนะ เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อหรอกครับว่า เซียนใหญ่ต่างๆที่บอกว่าเอ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้คุณลองย้อนเวลาไปว่ามันปีไหน เทคโนโลยีมันเป็นยังไง จะมาแกะแล้วเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนของเขาเป็นไปไม่ได้ ท่านทำไปแจกไป ทำครั้งแรกอาจจะผสมกล้วยอาจจะผสม น้ำอ้อย หลังก็มาจะมีการแนะนำของช่างหลวงจะเป็นน้ำมันตังอิ้วหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้ทำทีเดียว 84,000 องค์นะ ฉะนั้นมันจะเหมือนกันนะมันเป็นไปไม่ได้ นอกจากเขาว่าเขาล็อกไว้ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไง เอาละผมแกะมาเรียบร้อยนะครับ ก็คือต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ การแกะพระสมเด็จ อันนี้ก็คือเนื้อหาของพิมพ์ชาวบ้านนะครับผม พิมพ์ชาวบ้าน แล้วผมก็นำพระองค์นี้ไปประกวด นะครับ แล้วก็ออกใบรับรอง คือมันก็จะมีพวกประเภทที่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ของสมาคมกลางในใบรับรองอะอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกไปเลยถ้ามันกลางจริงอะ เขาก็ไม่มีสมาคมอื่นออกมาหรอก นะ วงการเป็นยังไงอะไรก็ลองไปถามดูกันเอาแล้วกัน ทุกคนก็รู้หมด มันมีบางประเภทเนี่ยผมเคยลง ปล่อยไว้นะ มันถามราคามาก่อนเลย เสร็จแล้วมันก็หายไปสักพัก มาถึงมันก็กลับมาบอกเก๊หักทิ้งไปเลยอะไรเงี้ย คือไอ้พวกนี้มันแห่ขาย นะ มันเอาไปแห่ก่อน พอมันเอาไปแห่เสร็จ เซียนไม่เอาไง เพราะมันไม่ใช่บล็อกของอย่างที่เซียนเขาเล่นกัน พวกนี้เขาก็จะกำหนดของเขาเลยเป็นกลุ่มเป็นก้อนของเขา เพราะฉะนั้นอย่าไปหักทิ้งนะครับ อย่าไปเชื่อไอ้พวกนี้มันนะ พิมพ์มันมีหลายพิมพ์แล้วก็หลายเนื้อ เขาทำไม่ได้ทำทีเดียวนะครับผม นี่ก็เป็นเนื้อหามัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังเคยเลย ที่เขาไลฟ์สดกันน่ะดังๆนั่นน่ะผมก็แคปไว้แคปเสร็จก็เอาไปส่งอีกเจ้าหนึ่งเซียนใหญ่เหมือนกันเขาบอกยังไม่ใช่นะครับเอามึงจำของพวกมึงกันเองไม่ได้
Oh my god.
ดู แล้วมันจะยังไง เพราะฉะนั้นต้องศึกษาตอนนี้มันศึกษาได้หมดส่วนใหญ่เราจะโดนคำว่าอะไร หลงทาง ใช่ไหม หลงทางมันไม่มีใครหลงทางแล้วยุคนี้มันมี Google Map นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่ออย่าไปอะไรเขาแต่ถ้าคุณอยากได้เป็นราคาอย่างเขา อย่างเซียนเขาที่เขาตั้งเป็น15 ล้านอะไรก็ไปซื้อเขาครับ ไปซื้อเขา บางคนนะครับราคาพระมันไม่มีราคากลางบางคนเขาก็ตั้งไว้ที่เท่าไหร่60 ล้านมีเซียนคนหนึ่งตั้งไว้60 ล้านนั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ เป็นสิทธิ์ของเขานะ คุณไปซื้อเขาได้นะไปเช่าเขาได้นะหรือที่เราเห็นกันอยู่15 ล้านอะไรกันก็ว่าไปก็เป็นสิทธิ์ของเขา อันนี้ผมก็ตั้งราคาไว้นะถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย ราคาเนี่ยก็เดี๋ยว ไลน์เข้ามา ก็ไม่ใช่ราคาแบบ120 150ไม่ต้องมาเลยนะ เพราะอันนี้เป็นเนื้อชาวบ้านจริงๆเดี๋ยวผมจะส่องผ่านกล้อง 1000x อีกทีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยพิมพ์ชาวบ้านเนี่ย มันเป็นพิมพ์แรกพิมพ์ต้นๆเพราะฉะนั้นมันความสวยสู้ช่างหลวงไม่ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหลวงวิจารณ์หลวงสิทธิ์ หลวง วิจิตรนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ศึกษาเองได้เลยครับคนหนึ่งผมแนะนำเลยนะที่มีข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะ น่าเชื่อถือที่สุดละ สำหรับยุคนี้เกี่ยวกับประวัติหรือ การค้นหา อาจารย์โจ๊กลองไปดูนะครับเขาค้นหาจริงจังมาก แล้วก็มีความน่าเป็นไปได้อย่าไปฟังมันเอางี้ถ้าเกิดว่ามันมีใครนะที่เกิดทันแล้วมันยังมีชีวิตอยู่นะเชื่อไอ้คนนั้นได้เชื่อมัน นะนี่ไม่มีแล้วมันเล่าต่อๆกันมาบิดเบือนไปหมดและที่น่าเสียใจที่สุดเซียนพระทุกวันนี้ทำอะไร ไปตีพระแท้เป็นเก๊ นะ เพื่อให้ของตัวเองขายได้ มีราคานะอันนี้น่าเสียใจมากเลยนะ ฉะนั้นเนื้อหาของ พระเมื่อเรา ไปพิสูจน์แล้วมีหลายที่ไม่จำเป็นต้องสมาคมกลางครับขอให้มันกลางจริงก่อนค่อยว่ากันนะครับถ้าคุณยืนยันว่าเฮ้ยองค์เนี้ยที่ผมถืออยู่เนี่ยมันไม่ใช่คุณปล่อยผ่านเลยคุณถอยหลังไปเลย นะไม่ต้องมาเสยอะ เขาเรียกอะไรแขวะมาต้องมาอะไรกัน นะ ไปเลย เพราะฉะนั้นคุณก็ไปเล่นตามเขาตามอะไรไปเพราะฉะนั้น เวลาผมไปที่สมาคมต่างๆแล้วได้ใบมาเนี่ยมันก็ยืนยันการันตีได้เหมือนกันถามว่าเอ้ยมันซื้อได้นี่ที่ไหนก็ซื้อได้สมาคมกลางก็ซื้อได้คุณรู้จักเขาก็ซื้อได้ นะ กลางจริงก่อน ฉะนั้นแล้วนะครับเท่าเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จ นะครับวัดระฆังยุคแรกๆก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวใบผมก็จะขึ้นให้ดูว่าผมไปที่ไหนมาบ้างนะ ครับ เดี๋ยวจะมีบางขุนพรหมก็เป็นคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็น 1000x ให้ดูแต่ผมถ่ายผ่านมือถือนะ เดี๋ยวก็ลองดูเนื้อหากัน ครับอันนี้ผมก็ได้ผ่านกล้อง 1000x นะครับผมผ่านมือถือ เราก็จะมาดูกันตรงนี้ตรงพระพักตร์นะครับผมก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆเดี๋ยวนะเลื่อนไปทางไหนล่ะ อันนี้คือบนสุดนะครับนี่ครับซุ้มเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไปเรื่อยๆ อันนี้คือเนื้อหามวลสารผ่าน 1000x นะครับอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับนี่คือตัวองค์พระ นะครับ เลื่อนไปทางไหนอ่ะอ๋อทางนี้มาทางนี้เหรอ เลื่อนขึ้น นี่ครับ เป็นเนื้อหา ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์ชาวบ้านเราเลื่อนมาทางนี้ นะครับนี่ด้านหน้านะครับผมนี่คือขอบ เลื่อนออกนี่ อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนื้อหา เห็นขาวๆนั้นผมก็คาดว่าจะเป็นปูนเปลือกหอยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจมีสีน้ำตาล นะครับก็มีสัญญาณแทรกผมไปโดนตัวมัน นิดหน่อย นะครับ ในช่วงแขนแน่นอนอยู่ละ นะครับ จริงๆมันมีเม็ดเขียวๆอยู่นะแต่ผมมองไม่เห็น ผมยังหาไม่เจออยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับพี่ต้องเบาๆนะครับกับพระสมเด็จ นี่คือด้านหลังของวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์ชาวบ้าน ผมจะพูดเป็นบางขุนพรหมอยู่เรื่อยเอาไว้คลิปหน้านะครับผม นี่คือเนื้อหาเดี๋ยวผมปรับกล้องให้ชัดหน่อยหนึ่งนะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เบลอไปละ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ดูความแห้งนะครับ รอยแตกเป็นธรรมชาติ พระนี่ต้องดูความเป็นธรรมชาติ คือพวกเซียนใหญ่เขาจะดูอะไรนะ พิมพ์ทรงก่อน ผมดูความเป็นธรรมชาติก่อน นะ อันนั้นก็แล้วแต่วิธีของเขาไป นะครับ เพราะฉะนั้นขอย้ำอีกที อันนี้ด้านหน้าแล้ว ขอย้ำอีกทีว่าการดูพระสมเด็จนี่ อย่างที่บอกเราต้องรู้ประวัติด้วย การสร้างการอะไร ไม่ใช่ว่าเขาเล่ามาก็ว่ากันไปอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่ เดี๋ยวนี้มันเสาะค้นวิธีวิทยาศาสตร์อะไรมันมีหมด นะ นี่ก็ได้ยินเซียนบางคน ก็บอกว่า เฮ้ย ถ้าไปเอาวิทยาศาสตร์มันก็พิสูจน์ได้ แค่เอา ผงเก่าๆหรืออะไรเงี้ยมาผสมเข้าไปก็ทำเก๊ได้แล้วตรวจไปมันก็100 กว่าปีเหมือนกัน มันก็ถูก มันก็ใช่ แต่ความเป็นธรรมชาติความอะไรมีป่ะล่ะ อย่าพ่นอะไรออกมาอย่างนั้นไม่เอา นะ เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าผมเชื่อแค่ว่าคุณลองเอาดินน้ำมัน3สีอ่ะมาปั้นรวมกันปั้นรวมกันเสร็จแล้วปั้นพระออกมา3องค์ดูมันเหมือนกันป่ะ เพราะสมัยก่อนนะมันไม่มีเทคโนโลยีอะไร มันจะเหมือนกันไม่ได้ แล้วที่มันเลวร้ายอย่างที่บอกอ่ะ ไปตีพระแท้เป็นเก๊กันอ่ะ เพื่อผลประโยชน์เนี่ย วงการเดี๋ยวนี้ไปกันใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นมันถึงได้มีคนออกมาพิสูจน์เยอะไง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมอยากให้พิจารณากันดีๆสำหรับ พระ อย่าไปฟังมาก แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะเขาขายได้ราคาอย่างนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วสำหรับคนที่ไปสวดชาวบ้านชาวช่องเขาเที่ยวแห่เอาพระมาที่เขาปล่อยกันแล้วไปแห่ก่อนนะแล้วกลับมาด่าเขาอ่ะ มึงไม่มีความรู้หรอกมึงแค่อยากได้เงินนะ เพราะฉะนั้นเลิกทำเลิกไปทำอย่างนั้น อ่ะสำหรับวันนี้ผมให้ดู อันนี้เป็นพิมพ์ชาวบ้านที่ได้มา จากบรรพบุรุษของผมเอง ก็ไม่ได้เล่าอะไรมากขี้เกียจมันก็จะมีพวกมาบอกว่าเรื่องเล่าเช้านี้เยอะแยะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้เป็นองค์พระสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะให้ดูบางขุนพรหม พิมพ์เส้นด้ายใหญ่องค์นี้มีความสำคัญมากเพราะว่า พ่อผมเขารับมาจากองค์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้คิดกันนิดนึงนะครับว่าเราสามารถที่จะพิสูจน์ได้แล้วอย่าเพิ่งไปหักทิ้งนะ มันก็แท้อยู่ราคาไม่มีราคากลาง นะคุณจะตั้งเท่าไหร่ก็ตั้ง มันพอใจผู้ซื้อผู้ขายจบเจอกันเอ้ยชอบเว้ยเฮ้ยจบมันจบไหมจบโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ